สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมาก แล้วก็ซับซ้อนสุดๆ เรื่องหนึ่งเลยในประวัติศาสตร์ศาสนาครับ นั่นก็คือเรื่องราวที่พระพุทธเจ้า ได้กลายมาเป็นอวตารปางหนึ่งของพระวิษณุในศาสนาฮินดูนั่นเอง ใช่ครับคำถามนี้แหละครับ คือหัวใจของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เลย มันไม่ใช่แค่เรื่องของความเชื่อธรรมดานะครับ แต่มันเป็นเหมือนปริศนาทางประวัติศาสตร์ ที่เราจะมาค่อยๆ คลี่คลายไปพร้อม ๆ กัน ว่าปรากฏการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง แล้วมันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่กันแน่ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลย ต้องบอกก่อนว่า การที่พระพุทธเจ้าถูกรวมเข้าไปในปางอวตารเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของความศรัทธาล้วนนะครับ แต่มันเป็นความเคลื่อนไหวที่จะเรียกว่าเป็นกลยุทธ์ก็ได้ ของฝ่ายศาสนาพราหมณ์ในยุคที่การแข่งขันทางศาสนากำลังเข้มข้นสุดๆ เลยครับ ก่อนจะไปไกลกว่านี้ เราต้องมาทำความเข้าใจคอนเซปต์สำคัญของฮินดูกันก่อน นั่นก็คือคำว่าอวตารครับ อวตารก็คือความเชื่อที่ว่าเทพเจ้าสูงสุดอย่างพระวิษณุ จะแบ่งภาคลงมาเกิดบนโลกมนุษย์ เวลาที่โลกเกิดความวุ่นวาย หรือธรรมะเสื่อมถอย ซึ่งหลักการนี้เนี่ยแหละครับ ที่เป็นเหมือนเครื่องมือที่เปิดช่องให้สามารถดูดซับหรือรวมบุคคลสำคัญสำคัญเข้ามาอยู่ในระบบความเชื่อของตัวเองได้ แล้วไอเดียนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ๆก็โผล่ขึ้นมานะครับ แต่มันมีที่มาที่ไป มันก่อตัวขึ้นมาชัดเจนมากๆเลยในยุคที่เรียกว่ายุคคุปตะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ศาสนาพราหมณ์กำลังรู้สึกว่าถูกท้าทายอย่างหนักเลย จากการที่พุทธศาสนากำลังรุ่งเรืองแบบสุดขีด การบันทึกเรื่องราวของพุทธาวตารครั้งแรกสุด ก็เกิดขึ้นในช่วงนี้แหละครับ ในคัมภีร์ที่ชื่อว่าวิษณุปุราณะ ทีนี้เรามาลองแกะรอยดูตรรกะเบื้องหลังกลยุทธ์นี้กันดีกว่าครับ มันเหมือนเป็นแผนสี่ขั้นตอนที่ฉลาดมากๆเลยนะ คือเริ่มจาก 1. มีเครื่องมือที่เรียกว่าอวตารอยู่ในมือแล้ว 2. พอเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งอย่างพุทธศาสนาที่กำลังมาแรงมากๆ 3. แทนที่จะไปต่อต้านซึ่งหน้า ก็ใช้วิธีดึงเอาผู้นำของคู่แข่งนั่นแหละ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายตัวเองซะเลย ผลลัพธ์ก็คือ 4. มันกลายเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองและศาสนา เพื่อลดทอนหรือสลายความสำเร็จของคู่แข่งนั่นเองครับ แต่ว่าการดึงเข้ามาแบบนี้เนี่ย มันก็สร้างปัญหาใหญ่ตามมาเหมือนกันนะครับ เป็นปัญหาเชิงเทวิยศาสตร์เลย ซึ่งก็เลยทำให้เกิดเรื่องเล่าขึ้นมาสองแบบ ที่ต้องบอกว่าขัดกันเองอย่างสิ้นเชิง เพื่อที่จะอธิบายการมีอยู่ของพุทธาวตารนี่แหละครับ ลองคิดดูสิครับ มันจะขัดแย้งกันขนาดไหน ในเมื่อพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านปฏิเสธความศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของคัมภีร์พระเวท แล้วทำไมพระวิษณุซึ่งเป็นผู้พิทักษ์พระเวท ถึงต้องอวตารลงมาเพื่อสอนอะไรที่มันสวนทางกับหลักการของตัวเองล่ะครับ นี่แหละครับคือโจทย์ใหญ่ที่คัมภีร์ปุราณะต้องหาทางตอบให้ได้ แล้วนี่ก็คือคำตอบ 2 เวอร์ชั่นที่คัมภีร์ปุราณะให้มาครับ เวอร์ชันแรกเรียกว่าเรื่องมายาโมหะ คือมองว่าโอเคคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันเป็นแค่มายา เป็นอุบายที่ใช้ล่อลวงพวกอสูรเท่านั้นเอง นี่คือคำอธิบายในยุคที่ยังแข่งขันกันอยู่ ส่วนเวอร์ชันที่ 2 อันนี้มาทีหลัง จะมองในแง่ดีขึ้นมาหน่อย บอกว่าท่านเป็นนักปฏิรูปที่มาเพื่อสอนหลักอหิงสา หรือการไม่เบียดเบียน ซึ่งเป็นเรื่องเล่าในยุคที่ต้องการจะดูดกลืนแนวคิดของพุทธศาสนา เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งแล้วนั่นเองครับ แต่ถึงแม้จะพยายามสร้างเรื่องเล่าขึ้นมารองรับแล้วนะครับ แนวคิดเรื่องพุทธาวตารเนี่ยก็ยังไม่เคยถูกยอมรับแบบ100%เลยนะ แม้แต่ในหมู่ชาวฮินดูด้วยกันเองทำไมนะเหรอครับ ก็เพราะว่ามันไปขัดกับข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์แบบเต็มๆเลยนะสิครับ คือมันมีจุดที่ไม่ตรงกันแบบชัดๆเลยนะครับ อย่างแรกเลย เรื่องวรรณะ ในปุราณะบอกว่าเป็นพราหมณ์ แต่ประวัติศาสตร์บอกว่าท่านเป็นกษัตริย์ แล้วก็เรื่องสถานที่ประสูติอีก คนละที่กันเลย แล้วก็ชื่อพระมารดาก็ยังไม่ตรงกันอีก ความไม่ลงรอยกันตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้เกิดการถกเถียงกันมาตลอด พอเจอปัญหาความขัดแย้งแบบนี้เข้าไปในยุคหลังๆ เนี่ย ก็เลยเกิดไอเดียที่เรียกว่าทฤษฎีพระพุทธเจ้าสององค์ขึ้นมาค่ะ พูดง่ายๆก็คือเขาบอกว่าพระพุทธเจ้าในปุราณะ กับพระพุทธเจ้าสิทธัตถะในประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นคนละองค์กันเลย ก็เป็นวิธีแก้ต่างที่น่าสนใจนะคะ เพื่อที่จะทำให้คัมภีร์ยังคงถูกต้อง ไปพร้อมๆ กับการยอมรับข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ และที่มันน่าทึ่งไปกว่านั้นอีกก็คือไอ้รายชื่ออวตาร10ปางเนี้ยมันไม่ได้fix ตายตัวนะครับ มันยืดหยุ่นได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอินเดียใต้ อย่างนิกายสริไวชนะเนี่ยเขาจะนับพระพลารามเป็นปางที่ 8 แล้วก็พระกฤษณะเป็นปางที่ 9 โดยที่ตัดพระพุทธเจ้าออกไปจาก list เลย เรื่องนี้มันบอกเราว่า การรวมพระพุทธเจ้าเข้ามา เป็นกลยุทธ์ที่จำเป็นในบางพื้นที่ แต่ก็ไม่จำเป็นในพื้นที่อื่นครับ โอเคครับ เราฟังมุมของฮินดูมาเยอะแล้ว ทีนี้เราลองสลับฝั่งมาดูมุมมองของฝั่งพุทธศาสนากันบ้างดีกว่า ซึ่งก็แน่นอนครับว่า มุมมองเนี่ยตรงกันข้ามแบบสุดขั้วเลย นั่นก็คือการปฏิเสธแนวคิดพุทธาวตารโดยสิ้นเชิงเลยครับ เหตุผลที่มัน basic ที่สุดเลยนะครับก็คือ โลกทัศน์ของสองศาสนามันต่างกันตั้งแต่รากฐานเลย ในพุทธศาสนาเนี่ยไม่มีแนวคิดเรื่องพระเจ้าผู้สร้างสูงสุดแบบพระวิษณุที่จะคอยลงมาจัดการหรือแทรกแซงอะไรทั้งสิ้นครับ ภาพนี้อธิบายได้ชัดเจนมากเลยครับ คืออวตารของฮินดูเนี่ยมันเป็น action แบบจากบนลงล่าง คือพระเจ้าเสด็จลงมา ในขณะที่การเป็นพุทธะเนี่ยมันคือการบรรลุแบบจากล่างขึ้นบน คือมนุษย์ธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ ที่ฝึกฝนตัวเองจนตรัสรู้ได้ด้วยปัญญาและความเพียรของตนเอง เห็นไหมครับว่าคอนเซปต์มันคนละเรื่องกันเลย มันไปด้วยกันไม่ได้โดยพื้นฐานครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น ในเมื่อมีฝ่ายหนึ่งพยายามจะกลืนอีกฝ่ายหนึ่ง มันก็ต้องมีการโต้กลับกันบ้าง ซึ่งฝั่งพุทธศาสนาเองก็มีวิธีตอบโต้ที่บอกเลยว่า แยบยลไม่แพ้กันเลยครับ คำถามที่น่าสนใจก็คือ ในเมื่อฮินดูพยายามดูดกลืนพระพุทธเจ้า แล้วเคยมีไหมที่ฝั่งพุทธจะทำแบบเดียวกัน คือดูดกลืนเทพของฮินดูเข้ามาบ้าง คำตอบก็คือ มีครับ มีจริงๆ แล้วหลักฐานก็อยู่ในเรื่องที่เรียกว่า ทศรถชาดก ซึ่งเป็นหนึ่งในเรื่องราวอดีตชาติของพระพุทธเจ้า ที่พล็อตเรื่องเนี่ยไปคล้ายกับมหากาพย์รามายณะของฮินดูแบบน่าทึ่งมาก แต่นี่แหละครับคือจุดพีค รามายณะเวชชันชาดกเนี่ย มันไม่เหมือนกับที่เรารู้จักกันเลย คือพระรามกับนางสีดาเป็นพี่น้องกันนะครับ ไม่ใช่สามีภรรยา แล้วก็ไม่มีทศกัณฐ์ไม่มีการลักพาตัว ไม่มีสงครามใหญ่โตอะไรทั้งนั้น เรื่องทั้งหมดเน้นไปที่การใช้ปัญญา แล้วก็การยอมรับในความไม่เที่ยงของชีวิต และนี่คือหมัดน็อกเลยครับ เพราะในตอนจบของเรื่องเนี่ย พระพุทธเจ้าก็เฉลยออกมาว่า ตัวท่านเองในอดีตชาตินั่นแหละก็คือพระรามบัณฑิต นี่คือการพลิกเกมโดยสมบูรณ์แบบเลยนะครับ คือแทนที่จะปฏิเสธพระรามไปเลย กลับใช้วิธีดึงเข้ามา แล้วก็ลดสถานะจากอวตารของเทพสูงสุด ให้กลายเป็นแค่อดีตชาติหนึ่งของพระโพธิสัตว์ที่กำลังบำเพ็ญบารมีเท่านั้นเอง สุดยอดไหมล่ะครับ เอาล่ะครับมาถึงช่วงท้ายกันแล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่า ไอ้สงครามความเชื่อ สงครามเรื่องเล่าที่สู้กันไปมาเนี่ย พอมาอยู่ในโลกความเป็นจริง มันสะท้อนออกมาเป็นรูปธรรมยังไงบ้าง ซึ่งในแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ ถ้าเราดูจากหลักฐานทางโบราณคดีเนี่ย จะเห็นภาพที่ต่างกันชัดเจนเลยครับ ในอินเดียมีเทวาลัยทศอวตารที่สร้างในยุคที่แนวคิดนี้กำลังมาแรงเลยนะ แต่กลับไม่มีรูปสลักพระพุทธเจ้า ซึ่งมันก็บอกเป็นนัยๆว่า เรื่องนี้ยังไม่เป็นที่ยอมรับในวงกว้างนะ แต่พอข้ามมาฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กลับคนละเรื่องเลยครับ อย่างนครวัดเนี่ย เปลี่ยนจากเทวสถานฮินดูมาเป็นวัดพุทธได้แบบสันติมากๆ หรือที่อินโดนีเซียก็มีการสร้างศาสนสถานของทั้งสองศาสนาอยู่เคียงข้างกันได้อย่างกลมกลืนเลยครับ ดังนั้นถ้าจะให้สรุปหัวใจของเรื่องนี้เลยก็คือเรื่องราวพุทธาวตารเนี่ย มันบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการเมือง และสังคมของอินเดียในยุคกลางได้ดีกว่าที่จะบอกเล่าข้อเท็จจริงเกี่ยวกับองค์พระพุทธเจ้า หรือคำสอนของท่านเสียอีกนะครับ มันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากบริบททางประวัติศาสตร์ ไม่ใช่แค่เรื่องของศรัทธาเพียวๆ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามที่น่าสนใจเอาไว้ให้ไปคิดกันต่อนะคะว่า พอเรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ของศาสนาต่างๆ แล้ว มันเป็นเรื่องราวของความศรัทธาล้วนๆ หรือจริงๆ แล้วมันเป็นเรื่องราวของการต่อสู้เชิงอำนาจกันแน่ ก็เป็นเรื่องที่น่าขบคิดนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ